เนาะก็อย่างที่ว่านะวันนี้เออค่อนข้าง เป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่สำหรับ Ritz นะครับ เป็นการร้องเพลงแล้วมีผู้คนบนรถเมล์โบกมือให้ หรือว่า คนขับรถผ่านไปผ่านมาอาจจะงงว่าเอไอบาร์นี่มันร้องเพลงอะไรอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรเนาะถือว่าเป็น new experience สำหรับ Ritz นะครับ นี่ ค่ะเป็นไงบ้างครับวันนี้มาลอยกระทงลอยกระทงกันไปหรือยังเอ่ย จริงไหม รอ Ritz ไปลอยกระทงด้วยเหรอ ขอคิดก่อนนะเพราะว่านัดไว้หลายคนวันนี้ อ่ะในวันนี้ใครมากับคุณพ่อคุณแม่บ้างเอ่ย แหม มา มากับ Ritz อ๋อมากับพ่อ Ritz และเป็นแม่ใช่ไหมครับ อืมนะ อาใครมากับเพื่อนๆบ้างครับขอขอยกมือหน่อยเร็ว นี่ก็มีกันหลายหลายแบบหลายแนวเนาะบางคนก็มากับพ่อแม่นะครับบางคนก็มากับเพื่อนๆนะครับหรือบางคนก็มากับแฟนนะครับนี่มากับแฟนก็มากับแฟนก็มาลอยกระทงกันเฉยๆนะครับอย่าไปไหนกันต่อนะครับ คิดอะไรกันอยู่ ก็วันลอยกระทงพอแฟนมาลอยกระทงกันก็จะไปทำอะไรกันต่อถูกไหมครับ ไปกินข้าวไง ดึกดึกดึกดื่นดื่นลอยกระทงเสร็จก็ไปกินข้าวต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับอย่า ตามจริงวันนี้ก็เป็นวันที่มีสถิติสูงเหมือนกันนะครับสำหรับคู่แฟนหนุ่มสาวนะครับตามจริง อย่าไปพูดถึงมันเลยเอาเป็นว่าความรักอย่างนั้นนะครับเราว่ามันไม่ดีหรอกเนาะเอาเป็นความรักที่บริสุทธิ์บริสุทธิ์ดีกว่าครับเหมือนความรักที่ Ritz ให้กับทุกคนครับรักมากมายครับ เชื่อว่าหลายๆคนร้องเพลงนี้ได้นะครับช่วย Ritz ร้องด้วยนะ มองเห็นหรือเปล่า เธอคือรักดวงใจด้วยกัน ถามว่ารักเธอเท่าไรจะนับยังไง ดีต้องเก็บดวงดาวมาหมดฟ้า หรือน้ำมาหมดโลกนี้ คูณและล้านที่มีมันก็ยังดูน้อยไป ไม่รู้จะต้องทำสักเท่าไรจะไม่สน คนที่สวยที่รู้มันเทียบกับใครไม่ได้ บอกได้แค่ รักมากมายรักเธอมากมาย